สุโขทัยได้อย่างปลอดภัยเดี๋ยวกลับไปถึงจะให้แต่งงานกับดวงใจ
ใช่ ผมฉันเองไหมฮะไอ้ยอดเอาดาบมา
เฮ้ย ชาวบ้านของจริงนี่หว่า
โอ้โห
เฮ้ย
ทุกคนมองตำรวจเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ระวังตัวด้วย
เฮ้ย
อุ้ยอย่าโอ้ยอย่าฆ่าลิเกพระเครื่อง โอ้โห ล้มทั้งยืนเลยเวท
เราหมดจัดการเองก่อนป่ะเก่งมากใช่ไหมวะ
ถีบหน้ามันเลยเมื่อคืนมันไลฟ์สดแล้วลาไม่ทัน
เหรอโอ้เพิ่งรู้
โอ้โห น้ำแม่งไอ้เหี้ยไอ้เด็กจังไร มันแรง
เฮ้ย ดูสุขภาพด้วย
ฮะ
เออ
เอา
เข้ามาพี่
ระวังตัวด้วยนะ
ลืมตาพี่หลับตาสู้
มันหนักขนตา
เข้ามา
เปล่าไม่ได้หนักขนตาหรอกมันเมากัญชา
เฮ้ยไม่มีไม่มี เฮ้ย โอ้ย มันรอให้โดนฟันโอ้โห
หัวหน้า
เฮ้ย
ลิเกมือดำเพราะเขาเมากัญชาครับ
มันไม่ได้ฟัน นี่ขี้ฟ้องจริงเลย
เฮ้ยไหนคนหนึ่ง
เฮ้ยใครอ่ะ
เข้ามาไอ้แสนหวี
เอาแล้ว
เฮ้ยไอ้ยืด
มีความงงครับจำผิดจำถูก
เดี๋ยว โสธยายืดจุนรถ
เอา แล้ว
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
ฮะ
ยิบหาย หลับหูหลับตาฟันพวกเดียวกันแม่งเอ้ย
ใจเย็นยอดใจเย็น
จะฆ่ายันพ่อ เดรัจฉาน หากินไส้
นี่ตรงนี้ทำไมยืด
เลวยันแหละ เงามึงจะคบมึงไหมเนี่ย
ใจเย็น
เงามึงดีๆจะคบมึงไหม นี่ ไอ้
เลย
จะเลยหรือจะด่า แป๊บ แป๊บ
โอ้โห
แป๊บ ไอ้พวกชาวแสนหวีถ้าพวกมึงแน่จริงเก่งจริงนะก็เฮ้ยยกพวกกลับมาอีกสิวะกลับมาเลยแป๊บ แป๊บ แป๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหาอะไรวะ
พวกมึงนะ
ไม่
เดี๋ยวฟันมึงมิกนะ
<laughs> ไอ้พวกชาวแสนหวีใช่ไหม
มึงไรยอด
ไม่
ตังกูหายไป1,000
ไม่กูเก็บไว้ให้
ขอบใจมาก
แหม
แป๊บ
ตัวแกก็ใจร้อน
จริงๆกลับมาสิวะ
เป็นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้หงอยตอนนี้คึก
เออ
แอบไปดูดมาที่ไหนมาละมึงอะ
เฮ้ย ไม่มี
ขอเดชะอาชญาโทษมีพ้นเกล้า
เป็นยังไง
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครบไหม
เมื่อกี้ทรงตรัสว่าอะไรหรือ
เราบอกว่าหากใครช่วยพวกเรากลับสุโขทัยได้ปลอดภัยกลับไปถึงสุโขทัยแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้แต่งงานกับดวงใจ
หนีแป๊บ ไอ้ช้างแสนหวีมึงรู้จักกุศลยาน้อยไปซะแล้ว
โอ้โห
ดีจริงๆนะไอ้ตัวนี้ไว้ แล้วพระองค์พูดจริงหรือพูดเล่น
อ๋อ เราพูดเล่น
เขาพูดเล่นนะตัว เขาขี้จุทลาลา
คนที่ไหนเนี่ย
เสียงมึง
หาตั้งนาน
ร้องไห้เป็นเสียงเคนเลย
ไม่ใช่
ป๋า เฮ้ยรำคาญพระเอกตัวนี้ว่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
ไปชักตะพึ่ง
กูอยากตายวะ
นั่นไงงอยเนี่ยเป็นไงล่ะกูบอกแล้วดูดขึ้นแป๊บเดียว
เฮ้ย ลิเกไม่มี
ขอเดชะอาญา
กัน
ขอโทษที่ แอบดูรูปที่ถืออยู่เนี่ย แค่อยากรู้
เขาแอบดูเขาแอบดู
โอ้โหเผลอไม่ได้เลย
ทำไม
เดี๋ยวก็โดนแอบดูบ้างหรอกวัน
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
น้ำเพชรกำลังแอบดูโทรศัพท์อยู่
เออ ตอนนี้นะ
ใช่
อ๋อ
ก็หน้าจอเป็นพี่บิ๊กใส่แว่นน่ะ
มึงเห็นได้ไง
ผมดูอยู่เมื่อกี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่ใช่
เขาลบแล้ว
เราตัวถีบดูเลย